ในยุคที่ทุกวินาทีมีความหมาย ก็อาจทำให้โอกาสสำคัญหายไป สำหรับบางคน งานวิจัยที่ต้องส่ง กลับต้องหยุดนิ่งเพราะสัญญาณไม่เสถียร บางคนแค่กำลังตามหา passion ในชีวิต แต่ทุกอย่างกลับติดขัดตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น และบางคนเพียงต้องการพักใจจากวันที่เหนื่อยล้า แต่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป เมื่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงที่เสถียร ครอบคลุม ตอบโจทย์ชีวิตทุกรูปแบบของนักเรียนและนักศึกษา ความฝันเริ่มต้นได้ทันที การพักใจได้กลับมามีความหมายอีกครั้ง เพราะอินเทอร์เน็ตที่ดีไม่ใช่แค่ความเร็ว แต่มันคือคุณภาพชีวิตที่ดี อินเทอร์เน็ตที่คุ้มค่าและรับรองทุกไลฟ์สไตล์ของชีวิตต้อง NT